สำหรับเรื่องเล่าหลอนที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์หลอนของคุณโม กับเล่าหลอนเรื่อง งานพาร์ทไทม์ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อตอนปิดเทอมฤดูร้อน คุณโมเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย ช่วงปิดเทอมก็เลยไปหางานพาร์ทไทม์ทำ และได้ทำงานที่มินิมาร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกตั้งอยู่แถวทางไปสนามบิน วันแรกที่เข้าไปทำงาน พี่ที่ทำงานให้คุณโมเอาของไปเก็บที่หลังร้าน คุณโมก็เอาไปเก็บ ซึ่งข้างหลังมินิมาร์ทจะเป็นเหมือนโกดังเก่าๆน่ากลัว ความรู้สึกมันอึดอัด อบอ้าว ห้องสต็อกข้างหลังร้านจะเป็นสองส่วน ส่วนด้านหน้าคือที่เก็บจำพวกของใช้ ส่วนด้านหลังพวกของกิน แล้วจะมีห้องน้ำอยู่ข้างๆ ทางไปห้องน้ำจะน่ากลัวหน่อย เพราะว่าชั้นวางของต่างๆจะเยอะมาก และสูงบังหน้าห้องน้ำ วันแรกคุณโมก็ทำงานตามปกติไม่มีอะไร พอมาวันที่สาม วันนั้นคุณโมเข้างานกับพี่พนักงานอีกคน รวมเป็นสองคน ช่วงพักเที่ยงจะผลัดกันกินข้าว คนหนึ่งเฝ้าหน้าร้าน อีกคนหนึ่งกินข้าวหลังร้าน ซึ่งคุณโมได้กินข้าวก่อน โต๊ะกินข้าวอยู่ในห้องสต็อกของ มีกระจกบานใหญ่ติดไว้ตรงโต๊ะกินข้าว คุณโมกินข้าวไปสักพักก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงลากตะกร้าเขียวหลังร้าน คนที่ลากตะกร้าเขียว จะต้องเป็นคนที่จะเอาของไปเติมหน้าร้าน แต่วันนั้นมีแค่คุณโมกับพี่อีกคน ซึ่งพี่เขาต้องเฝ้าหน้าร้าน แล้วใครจะมาลากตะกร้าล่ะ คุณโมคิดว่าพี่เขาคงจะเข้ามาเอาของอะไรด่วน คุณโมเลยเดินไปตามต้นเสียงบริเวณหน้าห้องน้ำ แต่ก็ไม่เจอใคร พอกินข้าวเสร็จ คุณโมเลยออกไปถามพี่ที่หน้าร้านว่า ได้เข้ามาเอาของที่สต็อกของหรือเปล่า พี่หน้าร้านตอบว่า เปล่านะ พี่ไม่ได้เข้าไป หลังจากเหตุการณ์นั้น คุณโมทำงานผ่านไปได้ครึ่งเดือน ได้อยู่กะกลางวันตลอด แต่ทุกวันจะเจอเสียงลากของ ของตกในสต็อกประจำ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย จนมาครึ่งเดือนหลัง คุณโมได้ทำกะกลางคืน คือทำบ่ายโมงถึงเที่ยงคืน ความหลอนมันอยู่ตรงครึ่งเดือนหลังนี่แหละ วันแรกที่ทำกะกลางคืนก็โดนเลย เข้าไปห้องสต็อก เจอเงาคนเดินผ่านในกระจกบ้าง เสียงคนร้องไห้ฮือฮือ ดังมาแว่วๆบ้าง แล้วที่ทำให้คุณโมขนหัวลุกที่สุดคือ ตอนที่ไปเข้าห้องน้ำจะไปซักผ้าคีริ้วมาถูร้าน มันเป็นจังหวะที่คุณโมเข้าห้องน้ำไป แล้วกำลังหันหน้ามาเพื่อปิดประตู เงยหน้ามองไปนอกประตู คุณโมเห็นผู้หญิง ผู้หญิงผมยาวสวมเสื้อสีขาว กำลังจะโงกหน้ามาจากชั้นวางของแล้วยิ้มให้คุณโม จังหวะนั้นคือ ตกใจมาก คุณโมทิ้งทุกอย่างแล้ววิ่งเลย ไม่ได้ตาฝาดแน่ๆ วิ่งแบบไม่กล้าเหลียวหลังกลับไปดูอีกเลย แล้วออกมาทำงานหน้าร้านต่อ เรื่องนี้คุณโมเก็บไว้ในใจไม่เคยบอกใครที่ร้านเลย กลัวเขาจะหาว่าเราไร้สาระ หลังจากวันนั้น คุณโมจะเจอแบบนี้แทบทุกคืนที่มาทำงานที่ร้านนี้ บางครั้งเข้าไปเอาของ มองผ่านช่องว่างด้านล่างของชั้นวางของ ก็เห็นผู้หญิงหน้าขาวซีดยืนอยู่ ไปเอาของที่ส่วนด้านหลัง ก็เจอผู้หญิงคนนี้เดินผ่านวูบไปบ้าง เรียกว่าเจอแบบนี้จนชินไปเลย แต่คุณโมก็ไม่เคยเอาไปพูดให้ใครฟังสักที จนมีวันหนึ่ง ลูกค้ามาขอเข้าห้องน้ำที่ร้านเพราะไม่ไหวแล้ว คุณโมก็บอกทางให้เขาไปคนเดียว เพราะตอนนั้นหน้าร้านยุ่งๆอยู่ เพราะอยู่กันสองคน จนลูกค้ากลับออกมาจากห้องน้ำก็มาถาม น้องๆอยู่กันกี่คนน่ะ พี่ที่ทำงานก็ตอบไปว่า อยู่กันสองคน อยู่กับน้องคนเนี้ย ลูกค้าก็เริ่มหน้าเสียแล้วบอกว่า ไม่จริงอ่ะ อย่าโกหกพี่นะ พี่เห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวอยู่ข้างใน ทางพี่ที่ทำงานกับคุณโม ก็ตอบกลับไปว่า ไม่จริง ไม่จริงค่ะพี่ เราอยู่กันแค่สองคนจริงๆค่ะ ลูกค้าดูตกใจมาก แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ แล้วก็เดินออกไปเลย แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ลูกค้ามาขอเข้าห้องน้ำแบบนี้อีก ซึ่งก็เจอเหมือนกันอีก บอกตรงกันเลยว่า เป็นผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดสีขาว จนคุณโมได้เวลาออกจากงาน เพราะต้องกลับไปเรียน ก็ทักไปหาพี่ที่ทำงานคนสนิทคนหนึ่ง คุณโมก็ถามเขาว่า พี่พี่เชื่อเรื่องผีไหม พี่เขาก็ถามกลับมาว่า ทำไมมีอะไรหรือ คุณโมก็เล่าเรื่องที่เจอให้พี่เขาฟัง พี่เขาดูจะตกใจนะ พี่เขาก็พิมพ์กลับมาว่า เออ พี่ก็เจอเป็นผู้หญิงคนเดียวกันเลย ผมยาวใส่ชุดสีขาว พี่เคยเจอเขานั่งกอดเข่าอยู่หลังสต็อกด้วย แล้วพี่เขาก็เล่าอีกต่อเยอะแยะเลย คือเล่าไม่หมดจริงๆ เพราะมีเรื่องราวเยอะมาก เจอกันแทบทุกคน ใครที่มาทำงานที่นี้แล้วไม่โดนหลอก ถือว่ามาไม่ถึง เขาว่ากันอย่างนี้ คุณโมก็ไม่รู้ประวัติที่ตรงนั้นว่าก่อนหน้านี้เคยเป็นอะไรมาก่อน และก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร เหมือนเขาวนเวียนอยู่ที่นั่น ไม่เคยออกนอกร้านแล้วเจอเธอ หน้าร้านก็ไม่เคยเจอ แต่พอเข้าหลังสต็อกต้องเจอ เป็นนั้นรู้กันก็แค่ไม่พูดถึงก็เท่านั้น เพราะว่ากลัวพนักงานใหม่จะกลัวและไม่กล้ามาทำงาน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับท่านผู้ฟังที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้ และชื่นชอบเรื่องหลอนๆ เรื่องผีที่ผมเล่า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ในการหาเรื่องหลอนมาเล่าให้ท่านผู้ฟัง ได้ฟังในครั้งต่อไป เอาไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ